ลมยางรถยนต์เติมกี่ปอนด์จึงจะดีที่สุด การเติมลมยางเป็นขั้นตอนดูแลรักษารถยนต์เบื้องต้นที่หลายคนมองข้าม ซึ่งไม่ว่าลมยางจะอ่อนหรือแข็งล้วนแล้วแต่ส่งผลต่อสมรรถนะของตัวรถและความปลอดภัยในการขับขี่ด้วยกันทั้งสิ้น และรู้หรือไม่ว่าการเติมลมยางรถยนต์ควรเติมมากน้อยแค่ไหน จึงจะเรียกว่าเหมาะสม แรงดันลมยางที่เหมาะสมสำหรับรถยนต์ทั่วไป ทั้งล้อหน้าและล้อหลังควรมีแรงดันลมยางอยู่ที่ 30-32 psi ซึ่งเป็นลมยางที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน 1-2 คน แต่หากจำเป็นต้องบรรทุกผู้โดยสารเต็มคัน 5 ที่นั่ง รวมถึงยังมีสัมภาระท้ายรถ ก็ควรเพิ่มแรงดันลมยางล้อหน้าเป็น 33-35 psi และล้อหลังควรเพิ่มเป็น 37-39 psi เพื่อชดเชยกับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมา ลดปัญหายางระเบิดขณะที่ขับขี่ที่ความเร็วสูงได้ ส่วนรถปิกอัพควรเติมลมยางมากกว่ารถเก๋งทั่วไป โดยหากไม่มีสิ่งของบรรทุก ควรเติมล้อหน้าอยู่ที่ 36-38 psi และล้อหลังอยู่ที่ 40-42 psi หากมีน้ำหนักบรรทุกด้านท้ายควรเพิ่มลมยางล้อหลังขึ้นเป็น 49-51 psi เพื่อป้องกันยางระเบิดได้ ทั้งนี้การเติมลมยางมากเกินพอดี จะไปลดประสิทธิภาพการเกาะถนนของยาง และอาจทำให้ยางสึกผิดปกติ รวมถึงทำให้การขับขี่แข็งกระด้าง ขณะที่การเติมลมยางอ่อนเกินไป ก็อาจเสี่ยงต่อการระเบิดขณะบรรทุกหนัก หรือขับขี่ด้วยความเร็วสูง แต่หัวใจสำคัญเกี่ยวกับการดูแลรักษายางรถยนต์คือต้องหมั่นตรวจเช็คลมยางอย่างน้อยที่สุดเดือนละ1ครั้ง และสังเกตยางแต่ละเส้น ว่าแบนผิดปกติหรือไม่ เพราะแปลว่าอาจเกิดการรั่วซึมของยางได้